เครียดเกินไปไหม 4 สัญญาณของคนเครียดจัด ใครมีครบ รีบแก้ด่วนเลยจ้า ปกติแล้วความเครียดเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ซึ่งก็จะมีปริมาณที่มากน้อยแตกต่างกันตามแต่ละช่วงเวลาและสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญนะทุกคน โดยคนที่เครียดจัดหรือว่าเครียดเกินไปเนี่ยจะมีปริมาณคอร์ติซอลที่สูงและทำงานผิดที่ผิดเวลา ซึ่งก็จะมีอาการดังนี้ 1. อยากของหวานผิดปกติ รู้สึกโหยอาหารหวานมันเค็มแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะอาหารเหล่านี้เป็นแหล่งพลังงานที่ร่างกายต้องการโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดความเครียด 2. ขี้นอยเรื่องมากเรื่องเยอะ ใครที่เป็นแบบนี้อาจเป็นเพราะเรากำลังเครียดเกินไป เลยทำให้ร่างกายเปิดโหมดพิเศษ ทำให้รู้สึกระแวดระวังภัยตลอดเวลา และมีอคติกับสิ่งรอบตัว หงุดหงิด งุนง่าน ใครจะทำอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด 3. ตื่นด้วยความงัวเงีย อ่อนเพลียตลอดทั้งวัน โดยปกติแล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าเราจะสามารถลุกจากที่นอนได้อย่างสดใสกระปรี้กระเปร่า แต่กับคนที่เครียดเกินไปเนี่ย คอร์ติซอลที่ทำหน้าที่นี้จะทำงานผิดปกติ และส่งผลให้เราไม่มีแรงไปตลอดทั้งวันนั่นเอง 4. เริ่มอ้วนลงพุง อันนี้ก็เกิดจากการทำงานอันผิดปกติของคอร์ติซอลเหมือนกันนะคะ โดยปริมาณที่มากเกินไปจะส่งผลให้เกิดการสะสมไขมัน โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเครียดจนอ้วนมีอยู่จริงนะทุกคน เอาล่ะ เพื่อนๆได้กี่ข้อกันบ้าง หรือมีใครที่ได้ครบ4ข้อเลยไหมอะมาเล่าให้ฟังด้วยนะ